สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับการติดตั้ง program แล้วก็ส่วนประกอบของ program หรือการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ program ที่ชื่อว่า mBlock นะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะเริ่มจากการติดตั้ง program ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเราก็เปิด Google ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับพิมพ์ค้นหาชื่อ program นะครับ ชื่อว่า mBlock พิมพ์ M นะครับ B L O C K นะครับ แล้วก็เลือก mBlock ห้า นะครับ จากนั้นนะครับจะมีลิงก์แรกของเว็บไซต์เลยนะครับ ชื่อว่า mblock dot cc slash mblock ขีดซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกลิงก์แรกเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของ mblock dot cc นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดนะครับ เราก็มาเลือกว่านะครับระบบปฏิบัติการของเราเป็น Windows หรือ Mac โอ เอส นะครับ ถ้าเราเป็น Windows นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลด program จากนั้นนะครับเลือกว่าจะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ ชื่อไฟล์คือ วี ห้าจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ กดปุ่ม Save ได้เลย ในการใช้งานของ mBlock นั้นนะครับ ก็จะมีใช้งานได้ทั้งแบบติดตั้งแบบออฟไลน์นะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังจะทำ แล้วก็การใช้งานแบบออนไลน์นะครับ ถ้าเราไม่อยากติดตั้ง program นะครับ เราต้องการใช้งานออนไลน์ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Create ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าใช้งานออนไลน์ได้เลยนะครับ อ่านี่คือหน้าตาของออนไลน์นะครับ ซึ่งหน้าตา program ออนไลน์กับออฟไลน์นี้เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ เพียงแต่ว่าออนไลน์เนี่ยต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ส่วนออฟไลน์ไม่ต้องนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการนะครับดาวน์โหลดไฟล์ลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการติดตั้ง program นะครับ ก็คือไฟล์นี้ เราก็ทำการนะครับดับเบิลคลิกไฟล์เพื่อจะติดตั้ง program นะครับ จากนั้นนะครับเขาให้เราเลือกภาษานะครับ ในที่นี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับให้เลือกเป็น English นี่แหละ กดปุ่มโอเคได้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่า program นี้จะติดตั้งที่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ จะโอเคไหม หรือว่าอยากเปลี่ยนตำแหน่งก็ browse นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นค่า default นะครับของของเขาเลยนะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยติดตั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะถามนะครับอันนี้ก็จะตอบ yes ไปเลยนะครับ จะทับไปเลย แล้วก็กดปุ่ม next ได้เลยครับ ทีนี้นะครับก็จะถามว่าเราต้องการจะสร้าง shortcut นะครับ ต้องการจะสร้าง shortcut หน้าจอไหมนะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ตามนี้อย่าเอาออก กดปุ่ม next ได้เลยครับ แล้วก็กดปุ่ม install ได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ program ติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากที่เราติดตั้ง program สำเร็จแล้วนะครับ program ก็จะถูกเปิดขึ้นมาเองนะครับ ส่วนในคราวหน้านะครับ เราจะต้องมาเปิดโดยการดับเบิลคลิกนะครับที่ไอคอนที่อยู่เดสก์ท็อปของเรานะครับ ก็คือไอคอน mBlock ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิด program แบบออฟไลน์ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของ program mBlock นะครับ ส่วนประกอบของ program นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ด้านบนเป็นเมนูนะครับ ก็จะมีเมนูที่เป็นรูปลูกโลกเนี่ยนะครับ เป็นเมนูสำหรับเปลี่ยนภาษานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ English ไปก่อนนะครับ เมนูถัดมานะครับ ก็คือเมนูไฟล์นะครับ ก็คือ New สร้างงานใหม่ Open เปิดงานเดิมนะครับ ที่เราเคยบันทึกไว้นะครับการบันทึกงานก็คลิกที่ Save As ตรงนี้นะครับ หรือคลิก Save ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะมี Import นะครับ from your computer เวลาเราจะนำไฟล์จากคอมพิวเตอร์เข้ามานะครับ แล้วก็ Import นะครับนำไฟล์นี้เข้ามาทำงานต่อ หรือนะครับ Save to your computer นะครับ ก็คือ Save งานของเราเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นั่นเอง หรือเราจะแชร์ไฟล์นะครับ สามารถที่จะแชร์ไฟล์นะครับก็ได้ เมนูถัดไปนะครับก็คือเมนู Edit นะครับก็คือ Stage Turbo Mode On นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับชื่ออชื่อไฟล์นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเสร็จเราก็กด Save นะครับ ทีนี้นะครับฝั่งขวามือนะครับจะเป็นเรื่องของ Tutorial นะครับก็คือเป็นไกด์หรือว่าแนะนำการใช้ program นะครับ Feedback นะครับแล้วก็ สาม จุดนี้ก็เป็นเรื่องของการอัปเดตนะครับ About ก็คือนะครับเวอร์ชันผู้ผลิตนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น บัญชีของผู้ใช้นะครับ เราสามารถที่จะสมัครเข้าใช้งานนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งประโยชน์ของการสมัครเข้าใช้งานเวลาเราทำงานออนไลน์นะครับ และต้องการแชร์มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนั่นเอง ทีนี้นะครับ ในตรงนี้นะครับการทำงานจะทำงานเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็ทำงานด้วยภาษา Python นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มแสดงโค้ดภาษา Python นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือเป็น stage หรือว่านะครับพื้นที่แสดงผลของ program mBlock นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเลือกการแสดงผลได้ สาม แบบนะครับ แบบนี้นะครับก็คือเราเลือกตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือ stage จะเล็กนะครับ แล้วก็พื้นที่สำหรับนะครับวางโค้ดนี่จะมีพื้นที่เยอะ ถ้าเราเลือกตรงกลางนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ stage ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พื้นที่การวางโค้ดก็ลดลง แล้วก็นะครับปุ่มที่ สาม คือปุ่มนี้นะครับ ก็คือการแสดงผลเต็มจอนะครับ คล้ายๆกับ Scratch ของเรานั่นแหละนะครับ ปุ่มนี้ก็คือหยุดนะครับ ปุ่มนี้ก็คือ run นะครับ ปุ่มนี้ก็คือกลับสู่สภาพเดิม ทีนี้นะครับในส่วนของแท็บข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีแท็บ Device ก็คืออุปกรณ์ที่จะมาเชื่อมต่อนะครับ นี่คือส่วนที่ เราสามารถที่จะนำอุปกรณ์มาเชื่อมต่อกับ program นี้ได้นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม Add นะครับ มันก็จะโชว์นะครับว่ามีอุปกรณ์ใดบ้าง สามารถเชื่อมต่อกับ mBlock ได้นะครับ ในที่นี้นะครับเนี่ยอย่างเช่น Hello Code อย่างเงี้ยหรือว่า Microbit นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาแนะนำการใช้ Microbit กับ mBlock กันนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ device ต่อมานะครับ ก็เป็นส่วนของ Sprite นะครับ ตัวละครใน mBlock เนี่ยเราจะเรียกว่า Sprite นะครับ พอเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็น Scratch ก็จะเป็นรูปแมว แต่ถ้าเป็น mBlock ก็จะเป็นหมีแพนด้าตัวเล็กๆนะรักน่ารักตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเลือกที่ตัวละคร Sprite ตรงนี้นะครับ ค่านะครับต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวละครก็จะมีชื่อนะครับตรงนี้นะครับ ชื่อ Sprite คือชื่ออะไรนะครับตำแหน่งที่มันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ x ศูนย์ y ศูนย์นะครับ Stage เนี่ยขนาดเท่ากันกับ Scratch นะครับ คือความกว้างเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ ความสูง สามร้อยหกสิบ นะครับ x ศูนย์ y ศูนย์ อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นมาฝั่งนี้นะครับ x ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ ฝั่งนี้ x ก็จะเป็นลบสองร้อย สี่สิบ Y นะครับ ถ้าอยู่จุดนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าจุดด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง ทีนี้นะครับการกำหนดนะครับขนาดของสไปรท์นะครับ ก็มากำหนดที่ไซส์เหมือนกันนะครับ ร้อยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติ ถ้าต้องการให้เล็กลงก็ แปดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ ขนาดมันก็จะเล็กลงนะครับ ถ้าต้องการค่าปกติก็ หนึ่งร้อย อย่างนี้นะครับ Direction นะครับก็คือทิศทางนะครับ ว่าเราต้องการให้ตัวละครหันหน้าไปทางไหนนะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ Direction นะครับ ก็จะมีรูปสำหรับปรับทิศทางนะครับ สามารถใช้ลูกศรนี้ปรับก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ตัวเลขตรงนี้ลงไปเลยก็ได้ เช่นลบเก้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รูปแบบการหมุนนะครับถ้าเราเลือกแบบนี้มันก็จะเป็นการหมุนนะครับ แต่ถ้าเราเลือก คำสั่ง left right ตรงกลางนะครับ มันก็จะการเป็นเหมือนกระจกนะครับ เป็นการหันซ้ายหันขวานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ โชว์นะครับ ตรงนี้หมายถึงว่าให้แสดงกับซ่อนนะครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้ก็คือซ่อนจากหน้าจอ ถ้าเราคลิกตัวนี้ก็ให้โชว์นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาอีกนะครับ จะเป็นส่วนของ costume นะครับ ก็คือการแต่งตัวให้กับตัวละครนะครับ ถ้าเราคลิกที่ costume ก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์ข้อความลบเพิ่มเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ เหมือนกันกับ program Scratch ทุกอย่างเลยนะครับ ในส่วนของ costume เมื่อเราจัดการในส่วนของ costume เสร็จนะครับ เราจะทำงานต่อให้คลิกนะครับ ปุ่มนี้ที่มันเป็นรูปกากบาท คลิกที่เดิมหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการออกจาก costume นะครับ ถ้าต้องการจะจัดการเรื่องเสียงกับตัวละครนะครับ เราก็คลิกที่ sound ตรงนี้ครับ และถ้าต้องการทดสอบเสียงนะครับ อ่าแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ มีแพนด้าแต่เสียงร้องเป็นแมวเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ add sound นะครับ เวลาจะเพิ่ม sound นะครับอ่ามี sound เยอะแยะเลย อ่าก็จะแบ่ง sound เป็นหมวดหมู่เหมือนกันนะครับ Animal Effect Loop พวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่ม sound เข้ามาได้นะครับอ่าในส่วนของ sound ทีนี้เมื่อจัดการเรื่อง sound เสร็จนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นภาพปกตินะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ Background นะครับ เราก็คลิกไปที่ Background นะครับ ถ้าต้องการใส่ฉากนะครับให้กับโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกฉากนะครับ ใน mBlock นี้นะครับ ฉากสวยเยอะๆเลยนะครับอ่าก็จะมีทั้งฉากแบบโรงเรียนนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ แบบในเมือง แบบฉากข้างนอก outdoor นะครับหรือว่าฉากภายใน indoor นะครับหรือว่าฉากแบบอวกาศนะครับอยู่บน space หรือว่าฉากวันหยุดไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกฉากนะครับโดยการคลิกแล้วก็กดปุ่มโอเคอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ฉากเข้ามา มีแต่ฉากสวยๆนะครับในส่วนของ mBlock นะครับถ้าเราต้องการตกแต่งฉากเพิ่มเติมนะครับเราก็คลิกไปที่ Costume ตรงนี้ครับแล้วก็มาพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมก็ได้เปลี่ยนสีนะครับหรือว่าเพิ่มตัวละครอะไรลงไปก็ได้นะครับ เมื่อจัดการในส่วนของ Costume เสร็จเนี่ยเราก็ คลิกกลับมานะครับต้องการใส่เสียงนะครับ ถ้าต้องการใส่เสียงนะครับเราก็คลิกไปที่ Sound นะครับก็ Add Sound เหมือนเดิมนะครับในส่วนของฉากอ่า เสร็จแล้ว ก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับกากบาทนะครับก็เข้าสู่ภาวะปกติ เวลาเราจะใช้คำสั่งนะครับเวลาเราจะใช้คำสั่งไม่ว่าจะเป็นคำสั่งให้กับฉากหรือว่าคำสั่งกับตัวละครสไปร์นะครับอ่าเราก็จะมาจัดการในส่วนของบล็อกต่างๆนะครับเริ่มจากบล็อก motion นะครับเป็นบล็อกที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับเหมือนกันกับ Scratch บล็อก Look นะครับก็จะเกี่ยวข้องนะครับกับการ พูดข้อความหรือว่าการแสดงนะครับ costume ต่างๆนะครับ Sound ก็จัดการเรื่องเสียงนะครับอีเวนต์ก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์นะครับว่าเราจะให้มีเหตุการณ์อะไรทำอะไรบ้างนะครับ Control นะครับก็เป็นการควบคุมนะครับการรอการทำซ้ำนะครับหรือเงื่อนไขต่างๆนะครับ Sensing นะครับก็เป็นเรื่องของการรับรู้นะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมั่งเช่นคลิกเมาส์นะครับคลิกสีชนนะครับหรือว่ามีการตั้งคำถามคำตอบพวกนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของ Sensing Operator นะครับก็เป็นส่วนของการคำนวณต่างๆนะครับมากกว่าน้อยกว่าบวกลบคูณหารพวกนี้นะครับ Variable ก็เป็นส่วนของการสร้างตัวแปรนะครับแล้วก็ Block ก็เป็นการนะครับสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ extension นะครับถ้าเราคลิกที่ extension นะครับมันก็จะขึ้นตัวอย่างให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากเพิ่ม extension อะไรเข้ามานะครับใน mBlock นะครับก็จะคล้ายๆกันกับ Scratch นะครับ เรามาเพิ่มความสามารถให้กับ program ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาลองยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่า ถ้าเราต้องการนะครับเพิ่มนะครับสไปร์เข้ามาเราจะทำอย่างไรนะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับคลิกบวก จากนั้นเราก็ไปเลือกนะครับว่าเราต้องการสไปร์ตัวไหนเข้ามา สมมติว่าต้องการ Airplane อย่างนี้นะครับแล้วก็คลิก กดปุ่มโอเคนะครับก็ได้ Airplane มาละ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการนะครับให้เครื่องบินนะครับมันวิ่งนะครับผ่านฉากของเราไปนะครับพอพ้นแล้วก็มา เริ่มใหม่แล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับอ่ะ เราก็เริ่มจาก Event นะครับลากบล็อกนะครับออกมาตรงนี้นะครับ when start when ธงเขียว start ทีนี้ เวลาเราลากบล็อกอะไรก็ตามนะครับออกมาเนี่ยถ้าเราอยากศึกษานะครับคำสั่งภาษา Python นะครับเราสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะครับ มันจะแสดงคำสั่งว่าเนี่ยถ้าคุณเขียนคำสั่งเป็นภาษา Python นะครับว่าเมื่อธงเขียวคลิกเนี่ยคุณจะเขียนคำสั่งอย่างไรนะครับนี่คือตัวอย่างคำสั่งนะครับบรรทัดที่หนึ่ง from mBlock import event อย่างเงี้ยนะครับบรรทัดที่สามนะครับ at event นะครับ dot green flag นะครับบรรทัดที่สี่ def on green flag นะครับเป็นกำหนดฟังก์ชันการทำงานขึ้นมาแล้วก็ pass อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือตัวอย่างภาษา Python ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ program นี้นะครับนอกจากเราจะใช้บล็อกนะครับในการฝึกเขียน program ฝึกเขียนโค้ดทำคำสั่งต่างๆเรายังได้ภาษา Python ด้วยนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับและก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับในการทำโครงงานนะครับหรือทดสอบการทำงานได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเมื่อเรานะครับแสดงภาษา Python และต้องการปิดเข้าให้คลิกตรงนี้นะครับคลิกกากบาทตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการปิดเข้าไป จากนั้นนะครับเมื่อเริ่มต้นนะครับสำหรับเครื่องบินเครื่องนี้นะครับ เราก็มาที่ Control มาที่ forever นะครับเราจะให้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้น repeat until นะครับให้มันทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ motion นะครับเราจะให้มันเปลี่ยนแปลงค่า x นะครับแนวนอนก็คือค่า x เราก็ change x นะครับใส่เข้าไปนะครับ change x ทีละเท่าไหร่ตัวเลขเยอะมันก็วิ่งเร็วตัวเลขช้ามันก็ บินไปช้าๆนะครับในที่นี้จะเอาสักสามนะครับ ให้เครื่องบินนะครับมันบินไปจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับทีละสามก้าวไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับเราจะให้เช็คการตรวจสอบนะครับเราก็มาที่ operator แล้วก็ลากบล็อกมากกว่านะครับใส่เข้าไปนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปทางขวานี่ค่ามันเป็นบวก นะครับจุดนี้นะครับก็คือสองร้อยสี่สิบนะครับค่า x มันคือ x สองร้อยสี่สิบ เราก็มาเช็คค่า x นะครับก็คือมาที่ motion นะครับแล้วก็มาที่ x position นะครับ ลาก x position มาใส่ตรงบล็อกนี้นะครับ ถ้า x position ของเครื่องบินลำนี้นะครับมันมากกว่าสองร้อยสี่สิบนะเราก็จะให้มันมาเริ่มต้นใหม่นะครับอยู่ฝั่งนี้ การเริ่มต้นใหม่เราก็ go to ครับลาก go to xy นะครับใส่บล็อกเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นซ้ายสุดนะครับก็คือ x เป็นลบสองร้อยสี่สิบนะครับเราใส่ x สองร้อยสี่สิบ ส่วน y นะครับเราก็ แล้วแต่นะครับเราจะใช้ตำแหน่งเดิมหรือจะให้มันนะครับสุ่มนะครับเดี๋ยวบินสูงบินต่ำก็ได้นะครับถ้าต้องการสุ่มเราก็มาที่ operator แล้วก็ pick a random นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับอ่าตอนนี้มันอยู่ที่ตำแหน่ง y คือ เก้าสิบหก นะครับอ่าเก้าสิบหก เราอาจจะบอกว่าอ่าถ้ามารอบหน้าให้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอ่าสมมติว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อ่าหนึ่งสามหนึ่ง นะครับ กับนะครับซูมมาแล้วแต่นะครับบางทีก็บินต่ำบินสูงอ่าสมมติว่าลากประมาณนี้ก็จะเป็น ห้าสิบหก อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไป ให้มันสุ่มค่า y นะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับบางทีก็ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปขึ้นไปแล้วต่ำแล้วสูงอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบดูนะครับ วิธีรันทดสอบนะครับเราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าธงเขียวนะครับ อ่าตอนนี้เครื่องบินก็บินไปแล้วนะครับ พอพ้นมันก็มาเริ่มใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ขึ้นสุ่มได้นะครับก็คือเริ่มบินสูงขึ้นแล้วนะครับ อ่าเริ่มบินต่ำนะครับทุกครั้งที่บินผ่านนะครับมันก็ไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำแค่นี้เองเด็กก็จะมีความสุขในการเข้าใจหรือว่าโค้ดนะครับ coding ภาษาถ้าเราคลิกที่ Python ดูนะครับเราก็จะเห็นคำสั่งตัวนี้นะครับอ่าลากออกมาแบบนี้นะครับจะเห็นว่าอ๋อเขาเขียนคำสั่งแบบไหนนะครับ ถ้านะครับเราต้องการฝึกเขียนตรงนี้นะครับแล้วอยากรันด้วยคำสั่งนี้ทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาพาทำนะครับหรือไม่ก็ถ้าอยากนะครับสั่ง micro:bit ให้ทำงานผ่าน mBlock นี้ทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เรามานะครับทำความรู้จักกับ mBlock นะครับแล้วก็ว่ามีส่วนประกอบอะไรอย่างไรบ้างนะครับทำงานอย่างไรน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ